ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งครับกับคุณบิวครับ Channel ครับลืมบอก Channel อีกแล้วไม่เป็นไร เรามาต่อกันเลยครับกับ Pokemon X นะครับ นะขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่ง โอเค ข้างล่างเห็น คือต้องเช็คทุกครั้งครับ เพื่อนะให้เราเห็นทุกสักส่วนครับ โอเคครับ ต่อกันเลย โอเค partner ของฉันคือ cinpin ว้าว พวกเรา เยี่ยมกันมากเลยอ่ะ เราก็ไปได้เลย ส่วน เคลมก็จะเป็น forkie แล้วครับ ก็ ช่างมันนะครับตอนนี้ต้องอ่าน เอาละ แต่พวกเธอจะไปได้เพื่อก็ต้อง แต่พวกเธอต้องมีอะไรบางอย่างนะ ฉัน สามารถพวกเธอจะสามารถที่เข้าใจโปเกมอนได้มากขึ้นนะ อุ้ยโปเกเด็ก อุ้ยกูก็ได้โทษครับโทษอุ้ยก็ได้ทุกภาคแหละครับแม่ทุกภาคก็ต้องมีโปเกมอนเด็กสิเพื่อจะจับโปเกมอนได้นะเราไม่ต้อง เดี๋ยวสิอยากไปจมภัยแล้วเลยสิ โอเคเร็ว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 อยากไปจมภัยแล้ว เขาจะให้อะไรขึ้นมาเนี่ยช่างมันนะแล้วอยากจะไปออกจากผจญภัยเบื้องนี้ไปจับโปเกมอน คือสัญชาตญาณของผมนะผม อาจจะไม่จับโปเกมอนเยอะนะแต่ว่าภาคนี้ผมจะจับโปเกมอนให้มันเยอะๆเลยนะครับเพื่อ เป็นคนที่ดีนะครับ คือเขาจะให้จดหมายอะไรมาบางอย่างครับ ซึ่งเขาก็งงว่าทำไมแม่กับ ศาสตราจารย์มีอะไรกันหรือเปล่าครับหรือศาสตราจารย์เป็นพ่อเราหรือเปล่าผมก็ ไม่รู้ครับเพราะว่าในหนัง มันก็ไม่บอกเลยมากมายนะ โอเค <coughs> ซาลีน่าเดี๋ยวก่อนสิ เธอ มีโปเกมอนเหมือนกับฉัน นั้น ฉันกับcinpin จะสู้ครั้งแรก กับเธอ อู้ ซายูน่า โปเกมอนเทรนเนอร์ cinpin โอเคครับ เป็นเลม่าไม่แน่ครับเอา ธาตุพืชไปเจอธาตุไฟนะคงชนะไม่ยากครับ ก็ต้องเป็นแอมเบอร์อยู่แล้วพูด เอมเบอร์ปรุด เรียบร้อยครับ แล้วก็จะ up level ไปเลเวล6เย้ เป็นกี้เลเวล6แล้ว เย้ เธอ สุดยอดมากเลยเซเลน่า นี่ฉันจะอยู่โปเกมอนให้เธอนะ เธอรีบกลับไปหาแม่เธอ ไม่ต้องบอกก็รู้แล้วต้องกลับไปหาแม่อยู่แล้วไม่กลับไปหาแม่ต้องไปลาแม่ก่อนอยู่แล้ว สัญชาตญาณของเกมแนวนี้นะคือต้องคุยทุกคนครับ แต่เมืองแรกจะไม่มีอะไรมากมายนะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เธอเอาโปเกมอนจากไหนอ่ะ งั้นฉันจะให้โปเกบอลเธอแล้วกันนะ แล้วก็ชุด ช่างมันเถอะ ผมแปลเลยมานะ โอเคงั้นเดี๋ยวรอแม่อยู่นี่นะแม่จะไปเก็บกระเป๋าให้อ่ะ อะ จดหมาย รักเหรออะจดหมายรัก อะไรเนี่ยจดหมายรักด้วย ว้าว อ๋อ lovely you heart ไว้ จดหมายรักจริงๆเนี่ย หืม พวกเรา กับโมอะไรเนี่ย ฉันเห็นแล้ว ซารีน่า คือแม่เราจะไปเก็บกระเป๋าให้เรานะโอเคโอเค แม่เราเดินทางไปนะครับ แล้วเธอก็จะให้ แผนที่ใช่ป่ะให้แผนที่มา Town Map คุณรู้เลยกับแผนที่เปล่ารู้แผนที่ดูแผนที่เป็นนะไม่ต้องห่วงดูแผนที่เป็นนะคุณแม่ขา ทำเสียงผู้หญิงมันเสียงยากจริงนะถ้าใครทำได้ก็ ไม่ใช่เรื่องแปลกไม่เคยทำ โอเคครับเราก็ไปต่อกันเลย เดี๋ยว อู้ไลฮอน ไลฮอน ครับใช่ นะครับ ในหนังครับถ้าใครดูครับ คือมันจะฉายตอนเด็กครับที่เราขี่ไลฮอนเป็นครั้งแรกครับ ซึ่งก็น่ารักปีแบบนะสำหรับการขี่ไลฮอนภาคนี้ คือในหนังจะมีการแข่งไลฮอนด้วยครับ เรา ก็จะเป็นหนึ่งคนที่สอนซาโตชิในการขี่ไลฮอนครับ นะครับ ซึ่ง เมื่อซาโตชิ ได้ยินเรื่องราวของเราในตอนเด็กครับกับประสบการณ์ขี่ไลฮอนของเรานะครับ เราก็ เมื่อซาโตชิก็ขำครับว่า ขี่ไลฮอนไม่เป็นนะยังมาสอนอีกก็ ไม่เป็นไรครับ ประสบการณ์ในการขี่ไลฮอนของเราเมื่อโตขึ้นขนาดนี้ก็น่าจะมีเยอะแล้วนะเราก็ต้องไปสอนซาโตชินะเพื่อจะขี่ไลฮอนครับ ซึ่งการขี่ไลฮอนนั้นก็ไม่ยากอะไรครับสำหรับในหนัง นะครับ ซาโตชิก็ขี่ได้ครับแต่เกิดเหตุการณ์นิดหน่อยครับซึ่งก็ไปดูได้ครับแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ภาษาอังกฤษยังไม่มีครับแล้วก็ภาษาไทยก็ยังไม่มีครับเป็นภาษาญี่ปุ่นก่อนครับถ้าใครจะดูก็ไปเปิดดูได้เลยครับ นะครับ อาจจะเจอใครครับแต่ผมเกริ่นไม่ได้เลยครับว่า ไอ้แก๊งล็อกเก็ต ยังมีอยู่นะครับมูราซิกับโคจิโร่ยังมีอยู่นะครับยังไม่หายไปไหนภาคนี้ยังมีอยู่ ผมไม่เกริ่นมากครับเดี๋ยวจะหนังจะไม่สนุกนะ แล้วไปดูเองแล้วกันนะถ้าใครฟังภาษาญี่ปุ่นออกก็ดูภาษาญี่ปุ่นครับมันจะมีซับอังกฤษแปลให้ครับบางที ผมดูผมไม่มีซับแปลให้เลยครับ ก็ผมก็พอจะจับใจความนิดหน่อยนะมาเล่าให้ฟังนิดนึงนิดนึง คือคุยกับคนนี้เขาจะให้เลือดเราฟรี ตรงนี้คือโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ เขาจะมีร้าน ขาย อุปกรณ์ต่างๆพวก TM พวกอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนร้านฝั่งนี้ก็จะเป็นโปเกบอลเราไปซื้อโปเกบอลกันก่อนเลยอันดับแรกไปจะจับโปเกมอนเหรอ เอาสักกี่ลูกดี10 ลูกโอเค10 ลูก เหลือ 1,500 โอเคไปพอจบ จบพอจบไปเลยไปต่อ ก็ไปกันต่อเลยไป เอ้ยอะไรเนี่ย รู้แล้วครับรู้แล้วมีโปเกมอนแล้วไม่ต้องคุยมาก โอ้ยโป๊ะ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  โป๊ะโป๊ะผมจะไม่จับแล้วกันผมจะฆ่าทิ้งก่อนอื่นต้องสะบัดหางก่อน ปึ๊ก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 เย้ สะบัดหางเหมือนของจริงมากเลยเนี่ย เหมือนของจริงจริงอะผมยอมรับเหมือนของจริงที่สุดเลย ใครท่าเอ็มบอสไป เอ็มบอส พุ่งชนจึก ไม่นะพุ่งชนเหรอนั่นก็เตอร์สครัตสครัต ปอปอจะเป็นหนึ่งในตัวที่ผมจะไม่จับนะ เพราะภาคนี้สตาร์ทเหมือนของมันอ่อนไปนิดนึงนะ อะไรเนี่ย เดน่า เอ้ยไม่ต้องสอนก็ได้รู้แล้วผมรู้แล้วผมเล่นโปเกมอนกี่ภาคฮะผมเล่นโปเกมอนกี่ภาคเนี่ยผมต้องมาจับโปเกมอนเนี่ย ผมเล่นมา เอมเบอร์โลพายเรดลิฟกรีนซับรูบี้ซับไฟ นะครับ5ภาคที่ผมเล่นมาครับ Black and White ผมเล่นนะครับ ก็มี Leaf Green Fire Red Ruby Sapphire แล้วก็ Emerald 5ภาคที่ผมเล่นครับ Black and White ผมไม่เล่นนะครับผมไม่เล่นภาคนี้เลย ผมรู้แล้วว่าจับโปเกมอนยังไงรีบๆเหอะครับรีบๆเหอะแล้วครับรีบๆเลย รีบซะ เสียเวลาในการไอ้นี่หมดเดี๋ยวสิ รีบๆจบแล้วเรารีบจบรีบจบ รีบจบครับ แล้วผมบอกอย่างคือที่บ้านผมเน็ตพังครับ อาจจะไม่เห็นเพื่อนอาจจะเข้าสวัสดีไม่ได้ครับหรือจะไม่เห็นเพื่อนที่ล่างก็อย่าไม่เป็นไรครับคือเน็ตผมพังครับถ้าเน็ตผมใช้ได้เนี่ยผมจะได้ดูทีนะ ถ้าเน็ตผมไม่ได้ โอเค เขาจะให้โปเกบอลกับเรานะโปเกบอลฟรีโอ้โหยินดี โอ้ยไอ้โง่เอ้ย ก็แค่โยน มัสบอลไปแค่นี้ก็จับโปเกมอนได้แล้ววะโถจับโปเกมอนไปไหมเนี่ยใหญ่โง่ โอเค จะหาโปเกมอนจับ หนึ่งในที่บอกคืออยากกู้มาเจอดีเลยอยากกู้มา อยากกู้มา ผมว่าไม่เห็นโอเคเห็นตรงนี้ละ อยากกู้มาผมจะจับอยากกู้มานะครับ โอเค สักแรกจะตายนะขอร้อง ไม่ตายโอเค แล้วภาคนี้ดีอย่างคือภาคนี้เมื่อจับโปเกมอนแล้ว เลเวลจะอัพด้วย โอเคได้พอถูไทยแล้ว เมื่อโอ้ต้องไปเติมเลือดก่อนเลยเนี่ย จับแล้วจับต้องไปเติมเลือดก่อน โปเกมอนโอเคมาสบอลมี20ลูก เอ้ยชอบครับโปเกบอลมี20ลูกโอเคโยนไปเลยจับ1 2 3โอเคจบ เย้อย่างนั้นก็ แล้วผมจะตั้งชื่อนะชื่อว่ายาคูมาแล้วกัน ไม่เหมือนในหนังเลย โอเค ยาคูมา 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 ยา Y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  อยู่ไหน Y ยา ยา Y A ยา K U Q M A มา โอเค โอเคครับ ผมก่อนต้องตัดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ผมต้องไปเติมเลือดก่อนนะครับ แล้วพบกับผมใหม่ครับคลิปหน้าครับกับโปเกมอนเอ็กครับ วันนี้ ก็ต้องลาไปก่อนครับ ไซโยนาระ บ๊ายบาย